สบายดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนเนาะวันนี้มินตาจะมาเออเออใส่ปลาเนาะอันนี้ก็ปลาดุกว่าจะปิ่งปลาดุกเอาไปเอามาบดไ้ปิ่งเออต่ใส่ปลากอนเนาะอันนี้เห่ากระโค้งเอาไว้มือหนามืออื่นเนะาะจะมาปิ่งเนาะเพราะว่ามือนี่อา่าลูกค้าลูกค้ามาใส่เสียงอา่า ใส่เสียงเพลงอาหลวงปู่ศีนเนาะได้ถุงมากเพื่อนเอาถุงมาให้หลวงปู่เซนเพื่อนเอามาทุงเอาเป็นอย่างเอื้นว่าอย่างไ๋เนาะเอื้นมาถึงแล้วก,เกเาา็เพื่อนเอากับข่าวมาซ่มเนาะเพื่อนเอากับข้าวมาซ่มเนาะเบิ่งกับข้าวบ้าเลายพี่น้องได้กับกองให้เบิ่งเด้อกับขา้าว เพิ่นเอากับห่อกับเขามาซุมมาสัน่นแต่มินตากับบได้ป้งดอกประดุกสองตัวกว็คงเอาไว้มืออืนเนาะติบเขาปกยิ้งเอาอันดอกแค่สีชมพูมาฝากผ,าผอมเบิง่งรถเต็มนาเดินหมดสามคันเนาะแต่ว่ามิ้นตาจะมาเออใส่ปลาซื้อมาได้สองมือแล้วถ้าเข้าบ่อออกอกระยานมันบ่เป็นกินเนาะเข้าจะมาตำเครื่องเออ ใส่ปลาเนี่ยนะตำฮหสีไ่กับพริกแล้วก็กระคาหัวกระเทียมเครื่องปั้นเครื่องปั้นกันมเดูจะไปใส่เครื่องปั้นมาตำเอย นดตเรียบร้อยเสร็จแล้วเขากลับไปออดออใส่อันประแดกแต่ว่าประแดกบ่มี่นาะเรียบร้อยอ,อันนี้เขาก็เตรียมพมร้อมแล้วเนาะเตรียมเข้าสิบไปอออแล้วเนาะทุกคนนี่ าตําเครื่องใส่แล้วก็มี่หอมแดงแล้วก็ใบขีู้หดแล้วก็พริกนวยเนาะแล้วก็พร้อมใส่หัวผักอีตูอันนี้ประแดกประแดกกระเบิดแล้ว <laughs> ประแดกเบิดแล้วเนาะเข่ากันยังบบท่านได้หุงเธอดอกมามาเข่าไต้มือเศร้าเนะเลาก็มาใส่น้ำปลา ประเด็กเบิดแล้ลประเด็กเอาสิไปซือ้อยู่ว่าท่านไปเถือนเนาะเมืม่อว,วานนี้บุ่ได้กินข้าวมืวว่อวานี่กินแต่เซ่วนเนาะกินแต่เซ่วนแะ้วก็แล้วเลยทั้งวันเลยไม่ได้กินข้าว เลยเน,ะนาะเมื่อวานเมื่อนีกะโคงคือชี่อยากอยากกินเขาส่งหิวหิวยู่ใส่อันพุงสุรดรถพุงสุรดรถแปลงน,นัวเนาะใส่ลายกระซ่บลายใส่หน่อยแซ่บหน่อยเอาไฟอ่อนๆอย่างสติดหมอน รอเบิงถ่านสุกนี่ค้นกับลายเติบอยู่เบิงเบิงแต่รองเทา้านะเบิงแต่เกิดนะเกิดกับลายรถสามคันเขามาเมื่อเศา้านี่เนาะเพ่ท่านได้อันหนึ่งเทืออีกจากชั่วโมงหนึ่งนะจงคอยมาหนึ่งเนาะพอดีได้กินเขาห่อน,อนเลยเห็นไะ่ยดอกแค่สีชมพูเนาะ มินตาบ้เคยเห็นนี้ะก็เห็นอันดอกแค่ชีชมพูเนะ mm. าะเพราะว่าย่วนมากก็เห็นแต่สีขาวจ mm. ังใดก็ฝากกดติดตามช่องมินตาสาวลาวลักต่างไว้ในเด้อพี่น้องเป็นกำลังใจให้เลยนะเนาะถ้ามือใดเห็นมินตากับพญ่บ่บด้ลงคลิปก็คือบ่มีเวลาเนาะ เรมีเวลาอีอย่างน,น้อยๆเฮากับบ่ไดว่าฮ็ดอ่า YouTube อย่างเดียวนาะเพราะว่าเฮากับมีงานของเฮ้าอยู่นาออันนี้มันตาก็อยู่ทังหลังบ้านน้อทั้งหลังบ้าน,น,อ,านอันนี้ก็แค้มอันสวนนาะแค้มเพื่อนแคมสวนนี่ละชีวิตคนเราไม่มีอะไรแน่นอนทำวันนี้ให้ดีที่สุด ไม่รู้วันพรุ่งนี้จะตื่นมาเป็นอย่างไรเนาะขอแตะว่าเห็ดมือนี้ให้ดีที่สุดกับพ่อเนาะบอกห้ว่ามืออื่นสิเป็นแนวใดกำลังฟดบวกบวกบวกเอาใส่ตา